คราวนี้เราจะมาพูดถึงอัตราผลตอบแทนซึ่งสามตัวนี้นะครับนะสองตัวโทษนะครับสองตัวจะเป็นตัวที่เราจะต้องให้น้ำหนักเยอะมากขึ้นนะครับนะ
อืม
ในแง่ของกำไรเรากำลังดูว่ากิจการนี้ค้าขายเป็นไงบ้าง
ค่ะ
นะครับนะเพราะเราดูตัวบริษัท
สามตัวที่แล้ว
แต่ขณะเดียวกันถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับนะเรากำลังดูด้วยนะครับว่าในเงินที่เราลงทุนเข้าไปแล้วเนี่ยครับบริษัทเนี่ยเอาไป generate เอาไปสร้างผลตอบแทนได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะเหมือนกับเราไปลงทุนในหุ้นก็หลักการเดียวกันนะครับนะลงแล้วเราได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ผลแบบเดียวกันแต่เรากำลังดูในบริษัท
ค่ะ
นะตัวอัตราส่วนสองตัวที่เราจะให้ความสำคัญมากๆตัวแรกนะเราเลือกอัตราผลตอบแทนจากการใช้สินทรัพย์
ค่ะ
นะฮะสูตรของเราก็จะใช้กำไรจากการดำเนินงานนะครับนะหรือกำไรจากภาษี
ค่ะ
แล้วหารด้วยสินทรัพย์รวมคูณร้อย
อืม
ในแง่ของสูตรตัวนี้เอาเรามาตีความกันนะครับเอาดูที่ตัวสินทรัพย์รวมกันนะครับนะสินทรัพย์รวมคืออะไรสินทรัพย์รวมเรากำลังสะท้อนถึงว่ากิจการนั้นมีการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะในสินทรัพย์เพื่อเอามาใช้ในการดำเนินงานมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
และแน่นอนสินทรัพย์พวกนี้นะครับต้องเอาไปใช้ประโยชน์
อืม
นะก็คือเอาไปสร้างรายได้สร้างกำไรสร้างผลตอบแทน
ค่ะ
โอเคไหมฮะเพราะในแง่ของตัวรายได้ชัดเจนก็คือยอดขายแต่เราต้องการดูผลสุทธิก็คือตัวกำไร
ค่ะ
นะว่าสินทรัพย์ตัวนี้เอาไปสร้างกำไรซึ่งจะเป็นคำนวณแทนได้มากน้อยแค่ไหนผลบางท่านอาจจะเรียกตัวนี้ว่าอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนก็ไม่ผิดกติกาโอเคนะครับนะผลโดยหลักการถ้ากิจการไหนที่เราเรียกว่าเป็นการที่เก่งอัตราผลตอบแทนตัวนี้จะสูง
อืม ค่ะ แปลว่าใช้สินทรัพย์ได้คุ้มค่า
ใช้สินทรัพย์ได้คุ้มและสร้างสินทรัพย์ได้เรียกว่าสร้างผลตอบแทนได้มากนะครับนะเพราะตัวนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ไปกับเราเรียกว่าราคาหุ้นด้วยส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะอันนี้อาจจะเป็นตัวน้ำหนักที่เรียกว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับในแง่ของการประเมินนะแล้วตัวนี้อาจจะไป apply ในแง่ของเชิงธุรกิจบางส่วนด้วยเราเสริมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นนะครับกิจการไม่น้อยชอบขยายงาน
ใช่ค่ะ
นะแล้วเวลาขยายก็ชอบกู้เงิน
ค่ะ
นะแล้วก็มีไม่น้อยยิ่งขยายกำไรยิ่งน้อยนะครับนะก็คือว่าเวลาที่เราจะลงทุนในธุรกิจนะครับแล้วเราถือว่าเป็นการลงทุนแล้วคุ้มค่าไหมควรจะกู้เงินไหมต้องดูอัตราส่วนตัวนี้เทียบกับอัตราดอกเบี้ยถ้าผลตอบแทนที่เราได้จากกิจการนี้สมมุติว่าได้ตัวเลขหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดเรากู้เงินมาแล้วเรามีต้นทุนของอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าตัวนี้อย่างชัดเจนอย่างเงี้ยสมควรกู้
ค่ะ อืม ค่ะ คุ้มค่าแก่การกู้เงินลงทุน
ใช่ครับนะอาทิเช่นสมมติว่าเราสร้างผลตอบแทนได้สักประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรากู้เงินมาต้นทุนเราอยู่ที่ประมาณสัก แปดหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยโอเคเยี่ยม
ต้องสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนคะ ถึงจะสะท้อนได้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม
อย่างน้อยๆต้องมีผมเรียกว่ามีตัวเผื่อหน่อยนะครับว่าผลตอบแทนตัวนี้น่าจะสูงอัตราดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่านะกิจการนี้สร้างผลตอบแทนได้อยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กู้มาประมาณสัก แปดจุดห้า อย่างเงี้ยอย่ากู้เลยครับอันตราย
อืม ค่ะ
มีโอกาสสูงที่ยิ่งทำยิ่งกำไรน้อยลงนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกกู้มาทำไม่คุ้มนะครับนะเพราะในแง่ของเชิงการประเมินเห็นไหมฮะเราก็จะสามารถ
ค่ะ อืม
apply ใช้กับธุรกิจทั่วไปก็ได้ด้วยนะฮะอ่ะนี่คือตัวสำคัญแต่ตัวสุดท้าย
ค่ะ
น่าจะบอกว่าสำคัญมากที่สุดในมิติมุมมองของผู้ถือหุ้นนะครับเราก็เรียกว่าอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น
ค่ะ อาร์ โอ อี
ใช่ครับนะ
ที่หลายคนชอบดูกัน
ใช่ครับผู้ถือหุ้นนะครับนะที่เขาลงทุนไปทุกคนก็หวังผลตอบแทน
ตัวนี้ ใช่ค่ะ
เพราะเราก็เราดูแล้วครับว่าจากเงินลงทุนที่ผู้ถือหุ้นลงทุนไปในแต่ละปีผู้บริหารนะครับเอาไปใช้ประโยชน์แล้วสามารถสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาให้สักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม เราเทียบเป็นรายปีใช่ไหมคะอาจารย์ปกติ
เอ่อเราสามารถวัดเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับที่เป็นช่วงสั้นกว่านั้นแต่โดยเฉลี่ยแล้วเราก็ดูหลายปี
ค่ะ
นะน่าจะเป็นตัววัดกลางที่เปรียบเทียบได้ง่ายที่สุด
ค่ะ
นะวิธีการคำนวณก็คือเอากำไรสุทธินะฮะแล้วหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นคูณร้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าอัตราชุดนี้นะครับที่เป็นกำไรและผลตอบแทนเนี่ยทุกตัวจะเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อจะคูณด้วยร้อยหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วตัวนี้ก็หลักการตรงๆเลยนะครับยิ่งสูงยิ่งดี
อืม
กิจการที่เราถือว่านะฮะ outperform นะครับนะฮะในแง่ของเชิงธุรกิจผลตอบแทนเราอาจจะตกใจนะครับว่าเขาสามารถสร้างได้ปีหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สำหรับอาร์โอ
แต่ถ้าเกิด
อี
อาร์ โอ อี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทที่เราถือว่าสร้างผลตอบแทนได้อยู่ในเกณฑ์ดีระดับน่าสนใจพอควรเลยก็ได้สักประมาณสักยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นผลตอบแทนที่เราถือว่าพอใช้นะครับนะไม่ถึงกับโดดเด่นมากมายนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้หลายท่านคงจะคุ้นตัวเลขนี้นะครับนะนี่คือเกณฑ์ไม้วัดที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้ในการประเมินที่เลือกกิจการวัดจากตัวนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ